สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ใน ID หลักบ้างนะครับหลังจากจบ stage วิ่งไปได้ตั๋วกาชามา7ใบ จบอันดับที่ 93,000 ไม่ค่อยได้วิ่งนะครับเอาเท่าที่มีเพราะว่าตอนนี้จะดองขนนกนะครับ ขนนกจะแสนแล้วเดี๋ยวสัก 2-3 แสนเดี๋ยวไปวิ่งกัน ไหนๆก็ได้ตั๋วกาชามาแล้ว7ใบได้เลยเดี๋ยวเราไปเปิดกาชาตู้แสงกันนะครับ ID หลักจะเป็นยังไง กดรับให้หมดเลยครับ ปึ้ม รับรัวเลยรับออเลยฮะ เปิดกล่องกบเขียวนิดนึงเซอร์ไพรส์โบนัส login เซอร์ไพรส์ ลูกแก้วนี้ดีนะเอาไปแลกของรางวัลได้ ตัวกาชามาอีก2ครับ แจ๋ว คะแนน F กดรับไปก่อน โอเค ไปครับ เปิดตั๋วกาชามีทั้งหมดตอนนี้นะครับผม เท่าไหร่135ใบ และนี่คือตู้แสงนะครับตู้แสงรวมมิตรตู้แสง รวมมิตรตู้แสง อ่ะ ผมก็มี ค่อนข้างเยอะอยู่นะตัวละครในนี้แต่ว่ามันมีบางตัวที่ยังไม่มีก็อยากไปลุ้นหาตัวที่ยังไม่มีนี่แหละ จะได้มาขยายค่าศักยภาพนะครับ อ่ะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะมานะก็มาเลยนะตัวที่ไม่มีอ่ะ <laughs> มาสิงสถิตอยู่ใน ID พี่อาร์ทีเถอะ ไปครับผม รอบแรกจะเป็นยังไง มา ไม่ใช่แสงไม่ใช่แสง นึกว่าอัศวิน ไปกันต่อ ลุ้นหาแสงนะผม ID หลักนี่ตอนนี้อยู่ใน ID หลักครับผม ต้นไม้ ไปเรื่อยๆครับ135ตั๋วจะเป็นยังไง หยอดสักนิดนะหยอดสักนิด พอได้ลุ้นขำๆนิดนึง บึบ ยังไม่ใช่ครับผม เปิดเรื่อยๆเปิดเรื่อยๆขำๆ ID ลองอ่ะได้มา2ตัวเลยนะท้าแสงอ่ะ ผู้กำกับกับบอสการบิน ID หลักจะได้หรือเปล่านะ มาขอสักตัวให้ได้ลุ้นปีละครั้ง ปีละครั้ง ออกมาก่อนออกมาก่อนทำสูตร action ก่อน Action Replay ครับผม <laughs> ใครทันยุค PlayStation บ้าง ทำสูตร Action Replay เลย อ่ะ ไปกันต่อนะ PlayStation Action Replay นะ PlayStation 1 เลยนะ ยุคตอนนั้นที่ผมเล่น มา ไปต่อ เดี๋ยวรู้เลย จงมาจงมาจงมา โอ้โหแสงยังไม่ออกสักตัวหนึ่งครับ ไปเรื่อยๆครับเรามี100 กว่าตัว ขอสักตัวอ่ะอยากจะลุ้นเหมือนกันว่ามันได้ตัวอะไรเฉยๆครับผม เอ้ยมันยังไม่มาสักตัวเลยวะ อัศวินก็ได้นะอัศวินก็ได้นะ มาสิงสถิตในไอดีพี่อาร์ตหน่อยดิ เรนเจอร์แสง ออกยากเหมือนกัน ทำไมไอดีลองเปิดแป๊บๆมันออกวะ โดนใบแดงเลยอย่างงี้ ควรจะสุ่มต่อหรือไม่เนี่ย GM ให้ใบแดงแล้ว <laughs> อีกนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวรอตั๋วไปสุ่มมืดด้วย ยอดขำๆอะครับ ขอสักตัวขอสักตัวตัวอะไรก็ได้ GM มีเป็นตั้ง20ตัว เสกมาสักตัวดิ มา โอ้ออกยากเหมือนกันนะ ยากมากยากมากอีกสักนิดนึงอ่ะ อีกสักนิดนึง เดี๋ยวรู้เลยรอบนี้แหละ โอ้ขี่หมูอีกรอบนึงอะ รอบนี้รอบสุดท้ายแล้ว เป็นไงเป็นไงเป็นไง โอ้โหโดนใบเหลืองใบแดงครบสูตรครับผมโอ้โห ออกยากมากครับผมโอ้โห พอ เปิดไปหลายตัวนะเกือบ100ตัวครับผมไม่ออกเลยพอพักผ่อนรอยอดตู้มืดทีเดียวเหลืออยู่70เองพอพักผ่อนพักผ่อนครับผม เอาเท่าที่ได้นะครับเอาเท่าที่ได้ นะตอนนี้ ไอกิจกรรมวิ่งจบไปแล้วนะครับ มันมีข่าววงกตโผล่เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะไปสตาร์ทเลเวล2เลยนะฮะ แล้วทีนี้ก็จัดทีมครับ เลือกกล่องไป จัดทีมอันนี้แบบเดียว มันเขียนว่าแบบเดียวนะครับเราก็ ยิงยาวไปเลย เดี๋ยว นี่นะ เอาตัวชนไปสักหนึ่งเอา damage ไปสักหนึ่งนอกนั้นก็ลูกกระจอกให้หมดเลยครับตัวเล็กๆตัวอ่อนๆเลยนะฮะ มาโอ้ยเอา Ranger สิมา จะโยนลงไปแบบนี้เลยครับ ตัวไหนที่แบบว่า ยอมเสียสละพีชีพอะไรอย่างนี้นะ โยนลงไปโยนลงไป ประมาณนี้ เอาละแบบเดียวลุยครับ ชน1 damage 1ก็เพียงพอแล้ว เจ๋ง จบอย่างไว เลเวล2เนี่ยมันจะตัดตัวละครเรา1ตัวนะครับ ไม่ใช่ตัวหลักไม่ใช่ตัวหลักตัดไป พุ่งไปต่อครับผม แล้วก็เข้าไปอันนี้แบ่งแบบแบ่งครึ่งนะครับแบบแบ่งครึ่ง เราก็ต้องเอา damage ไปหน้านี้ด้วย สักตัวเอาสักตัวดิ นี่เลยครับ ไปเลยฮะ เอาของแรงไปเลยครับผม ของแรงของแรงนะครับ ยิงเลยลูกยิงยิง เปิดกาชาไม่ออกสักกระตวง ไม่เป็นไรนะครับขำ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  เรามาตะลุยด่านนี้ต่อเขาวงกตครับ เวล2เนี่ยมันไม่ค่อยยากเดี๋ยวจะเวล3เวล4เนี่ยก็จะยากขึ้นนะฮะ มันจะตัดตัวละครเราเยอะขึ้น จับคู่ นี่เมื่อกี้โดนใบแดงมาเอาไอ้ใบแดงลงเลย ไป ลุยต่อครับผม ยิงยาวไว้ลูกยิงยาวไว้ สวยงามครับ สุดยอดเลย ลุยต่อ เอาละ ลงมาครับ วิ่งหากล่องอย่างเดียวเลยนะครับ อุ้ย ตัวหลักเราหายไปว่ะ ไม่เป็นไร ตัวนี้ลงไปเลยครับ บาร์บีคิว ร่างทองคำครับผม แบบแบ่งครึ่ง โอเค ขำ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 ไปเรื่อยๆครับผม โอเค เอ็นครับ สวยงาม ลุยต่อ อ่ะโยนไปครับ โอ้ อันนี้มันแบบเดี่ยวนี่หว่าคือแบบเดี่ยวอ่ะ เราใช้หน้า A หน้าเดียวนะครับนอกนั้นก็ตัวธรรมดาให้หมดเลยก็ได้นะอันนี้ผมลืมเปลี่ยน ดีนะบอสมืดฝั่งนู้นไม่โดน โอเค ใช้ได้ และเปิดกล่องครับ เปิดเลย ลุยไปเรื่อยๆครับผม เอาละทีนี้นะครับเราก็ใส่ลงไปตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับโยนลงไป ยาวๆยิงยาวไปครับผม เอาละ ตัวใหม่ไม่ได้ก็เล่นตัวเก่าไปนะ โอเคการตะลุยหอกเอ้ยไม่ใช่หอคอยเขาวงกตก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ผมขอ ไปตีเพิ่มก่อนให้มันเอ็นเลยนะครับ มันไม่ยากหรอกชิวๆครับตะลุยมาขนาดนี้ละเดี๋ยวมันจะไปยากสักเวล3เวล4มันจะตึงขึ้นนิดนึงโอเคครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย